จะเกิดอะไรขึ้นถ้าขับรถลุยน้ำท่วม แล้วน้ำทะลักเข้าไปในเครื่องยนต์ มันจะบรรลัยขนาดไหน มาดูกันครับ เขาได้นำสายยางเจาะตรงท่อไอดีนะครับจำลองว่าขับลุยน้ำจากนั้นสตาร์ทเครื่องและปล่อยให้เครื่องทำงานนะครับ เมื่อถึงเวลาก็ปล่อยให้น้ำเข้าเครื่องยนต์ เห็นได้ชัดว่าเมื่อน้ำเข้าเครื่องยนต์จะดับทันที คนที่เคยขับรถลุยน้ำแล้วเครื่องดับจะคุ้นเคยกันดีนะครับ ลองถ่ายน้ำมันเครื่องออกมานะครับ คุ้นๆกันไหมไหลออกมาเป็นนมข้นกันเลย แสดงว่าน้ำยาหล่อเย็นนะครับผสมกับน้ำมันเครื่องเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จากนั้นเขาได้ลองแกะเครื่องออกมาด้านในก็ดูเหมือนจะไม่มีอะไรเสียหายยังหมุนได้อยู่ และเขาได้ทำการเช็ครั่วต่างๆของเครื่องยนต์พบว่าวาล์วไอดีปกติดีนะครับ แต่ว่าวาล์วไอเสียเนี่ยรั่วแบบชัดเจน และจะมีอากาศรั่วทะลุแหวนลูกสูบมาจากห้องเผาไหม้นะครับ เมื่อดูภาพช้าๆแบบชัดๆนะครับ จะเห็นได้ว่ามีน้ำระเบิดออกมาจากเครื่องยนต์ด้วย เกิดจากการที่น้ำถูกลูกสูบอัด และเกิดอาการไฮโดรล็อก และแลบออกมาทางประเก็นหัวสูบ ซึ่งถ้าเป็นเครื่องยนต์ขนาดใหญ่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์หรือมอเตอร์ไซค์เคสนี้บอกได้เลยว่าซ่อมกันยาวๆครับ ผ่าเครื่องชุดใหญ่แน่นอน ใครอยากดูคลิปแบบเต็มๆ ตามไปที่ช่อง Machinery Restorer ได้เลยครับ สำหรับวันนี้เราขอลาไปก่อน สวัสดีครับ